ฮู้เข้ามา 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 ซูมมาใกล้ ซูมมาใกล้ เข้าแล้วพี่น้อง ตัวนี้ย่างมานำทางเลยครับผม เข้ามาแล้วครับผม เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ อย่ามานำทางโลด จั่งใดล่ะเฮีย คนสิบ่ขี่รถมาก่อนบ่ เอาเลยเฮีย เฮ็ดจั่งใดล่ะ คนสิบ่ขี่รถมาก่อนบ่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิว่าสิไปต่อนกกับเฮียหนุ่มครับผม ไปต่อนกน่ะ ไปต่อตั้งแต่วันที่ 23 นั่นแหละครับผม แต่โทรศัพท์มันอันพังเนาะครับผม เฮาก็ได้โทรศัพท์มาครับผม ก็สิไปลองต่อลองเบิ่งครับ แต่ว่าผลงานก็พอได้อยากได้กินอยู่ มื้อนี้ก็ว่าสิไปใหม่ละครับผม นี่แหละ ไปกับซี่แซดบอกเก่าเฮานี่แหละครับผม กับลำโพง ใช่ล่ะ พี่ละ กับปักมาเซลเฮาพี่ละ นี่ครับผม กับลำโพงเฮา แต่ว่านกปลอมนะเนาะ หุ่นปลอมนะครับผม หุ่นปลอมหนุ่มบ้านป่าไว้ทั้งรถแล้วครับผม จักสิเข้าบ่เข้า เพราะว่าธรรมดาเขาก็ต่อแต่ยามเช้ากับยามแลงแหละครับผม แต่มื้อนี้นั่นไปช่วง 4 โมงครับผม เพราะว่าอากาศมันดีก็เลยว่าสิต่อแต่นี่ยาวฮอดค่ำเลยครับผม นี่แหละลูกที่ใส่ก็หนุ่มบ้านป่าใส่ลูกวินครับผม วินเชสเตอร์ ลูกหัวลูกครับ ซ้ำหนึ่งมันบ่อยากอยู่หน้าครับพี่น้อง นี่แหละลูกวินครับผม ความเร็ววัง 1,800 1,900 นั่นแหละครับผม มันจังโยดเป๊ะโยดเป๊ะโลดนะ ไปจังไปเบิ่งกันพี่น้อง เฮาสิมีผลงานบ่มื้อนี้ จังไปติดตามกันในพุ่นละ หนุ่มบ้านป่าก็สิไปหาพี่น้องทางพุ่นละ ยะสอกยะโสพุ่นละ คือมื้อนี้ ติดเขตพุ่นละ ไป มันสิค่ำ โอ้ มันสิสวย นี่แหละครับผม ลูกหัววินเนาะ หัวลูกครับผม ประมาณนี้ครับ หนุ่มบ้านป่าเข้าไม้แรกกะสิให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม สิเข้าวอหน้า ปกติก็มายามแลงๆครับ มื้อนี้ก็มาแต่ 4 โมงเช้า วันที่ 23 พฤษภา หนุ่มบ้านป่ามาต่อก็เริ่มเข้าแล้วครับผม เข้าดีพร้อมใหม่ๆ ไผต่อก่อนได้เปรียบ
อ่ะ ไม้แรกครับ หนุ่มบ้านป่า แล่นแบบหัน
มาเบิ่งพี่น้อง ไม้แรก ไม้แรก ไม้แรกสำคัญเสมอครับผม สิเข้าบ่ บนเขาอยู่ครับพี่น้อง ไม้นี่ หนุ่มบ้านป่าใช้เวลาประมาณ 7 นาทีครับ นั่นล่ะ นกต่อเฮาก็ได้ แล้วลำโพงเฮาเนาะ นกหุ่นปลอมเฮา ไม้ก็คือครับพี่น้อง บ่ทันเข้าครับ ใช้เวลา 7 นาที เอา เฮาจังสิเปลี่ยนใหม่ ไปหม่องใหม่ เป็นตะเผือบเผือบมานี่ หมายที่สองครับพี่น้องนี่นกต่อเฮาอยู่นี่ ซื้อปลายมือหนุ่มบ้านป่าเนี่ยครับผม กับลำโพงอยู่หั่นละ นั่นล่ะครับผม หุ่นปลอมเฮาเนาะ นี่แหละหุ่นปลอมนกต่อหนุ่มบ้านป่า ก็บ่ทันเข้าอยู่ครับพี่น้อง คือบ่ทันเห็นละ นั่งจอบเบิ่งคราวหนึ่งแล้วครับผม ทำเลก็ประมาณนี้ครับผม อากาศก็ดีดีมื้อนี้ ยังมิดอยู่ครับ หมายที่สองครับพี่น้อง ทุ่งนากว้างๆ เขาเจ้าเริ่มหว่านข้าวเนาะนี่เนาะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่เก่าแนวนี้คันต่อได้เบิดมื้อครับผม ถ้าอากาศแนวนี้ อากาศครึ้มๆ แนวนี้มันเข้าอยู่เบิดมื้อ แต่ว่านกมันก็เข้าแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงล่ะส่วนมาก แต่มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็มาช่วงเช้าๆ ครับผม ยามนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งครับ เอาจังเบิ่ง สิเข้าบ่เฮามื้อนี้ ถ้าบ่คือก็สิแลงๆ อยู่ดอก แต่ว่าคิดว่าน่าจะพ้อโตแน่นอนครับผม แต่ว่าจักสิยามใดเนาะ เพราะว่านกก็สิเข้าดียามมื้อแลงครับผม มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม ซูมนี่ล่ะ ฮู้เข้ามา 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 ซูมมาใกล้ ซูมมาใกล้ เห็นอยู่ แตะให้โฟกัสมันเนี่ย แตะ ซูมเข้ามาอีก ซูมอีก ซูม ซูม ซูมอีก ซูมอีก ถ่ายเลย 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 ข้อยเห็นอยู่ ถ่ายเลย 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 คือบ่หยุด คือบ่หยุด พอ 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 ครับพี่น้อง อีกไม้หนึ่งครับ นี่แหละ ไม้ก็ประมาณนี้ ลำโพงเฮาไว้เทิงหลังคาได้ครับผม รุ่นนี้ เมื่อนั้นเขามาเกือบฮอดล้อรถครับผม หนุ่มบ้านป่าก็มาต่อพี่น้อง มึงซื้อดอก พอมันแล้ว หนุ่มบ้านป่าก็ไล่ไป แม่นบ่ ใช่ไหม ไล่หนีอยู่มัน มา นี่แหละครับ จังเบิ่งอีกไม้นี่ เพราะว่าทุ่งมันกว้างๆ ครับพี่น้อง สิคือบ่ การต่อเฮาก็ได้ เข้าแล้วพี่น้อง ตัวนี้ย่างมานำทางเลยครับผม เข้ามาแล้วครับผม เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ อย่ามานำทางโลด จั่งใดล่ะเฮีย คนที่บ่ขี่รถมาก่อนบ่ เอาเลยเฮีย เฮ็ดจั่งใดล่ะ คนที่บ่ขี่รถมาก่อนบ่
เฮ็ดหยัง ถ่ายมันซื่อๆ เนาะ
ลงคันแท้แม่ เอา มึงโตนลงให้นี่ นี่ ให้นี่ นี่ โตนลงมานี่เร็วๆ มึงไปอยู่หยังหั่น
นี่กำลังย่าง
ลงไป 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 ลงไป
ลงไปเดี๋ยวสิกินฮ้อน
เดี๋ยวได้กินลูกอม ลงไปแม่ ลงไป ลงไป เออ บอกง่ายๆ จั่งซั้นได้แม่ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งนี้เฮีย ลงไป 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 เออ เอา หนุ่มบ้านป่าสิให้เบิ่งซ้ำนะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นก็คือสิหนีล่ะล่ะ เออ มันก็สิลงไปตามภาษามันน่ะล่ะ เอา ครับพี่น้อง สำหรับหนุ่มบ้านป่า ไปต่อนกมื้อนี้ก็เข้าอยู่ครับผม เห็นอยู่สี่ตัวห้าตัวครับผม แต่ได้ถ่ายคือสิสามตัวล่ะ โอกาสถ่ายยากเนาะครับเนาะ กะบ่มีหยังได้หยังหรอกครับผม บ่มีหยังตายดอก ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆ ปืนก็ไว้บ้านบ่ได้ไปนำครับผม ทำท่าคือแต่เทื่อแรกซื่อดอก ไป จั่งว่ากันครับ คลิปหน้าพุ้นละ จั่งว่ากันเนาะ พ้อกันอยู่ครัวเฮียหนุ่มพุ้นละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ